สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพันศิริชุนถนอม ประธานคณะกรรมการกลุ่มพัฒนาสตรีหมู่บ้าน เป็นตัวแทนผู้เข้าประกวดกิจกรรมชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ประเภทองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน ก็จะมีผลงานดีเด่นที่จะนำเสนอมากมายหลายอย่าง กลุ่มพัฒนาสตรีหมู่บ้านนะคะ ถือเป็นฟันเฟืองหลักสำคัญในการขับเคลื่อนหมู่บ้านนะคะ ที่จะทำให้หมู่บ้านเกิดความกินดีอยู่ดีมีความสุขนะคะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆที่ทำให้ในหมู่บ้านได้เกิด ซึ่งเป็นโครงการที่เราเน้นโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โดยการดำเนินงานจะน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้า นำการทำงานมาสู่การสามสร้างอะค่ะ สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน สร้างภูมิคุ้มกันทางด้านสังคมค่ะ กลุ่มพัฒนาสตรีหมู่บ้านนะคะ มีส่วนสนับสนุนในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้โครงการสตรีแบ่งปันปลูกผักปลอดภัยนะคะ ซึ่งกลุ่มพัฒนาสตรีหมู่บ้านของเราได้รณรงค์ในการปลูกผักสวนครัวอย่างต่อเนื่อง และก็มีการขยายการดำเนินงานโครงการไปสู่การสนับสนุน การของงบอุดหนุนมาจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อมาจัดอบรมเกี่ยวกับการปลูกผักนะคะ ซึ่งเราเน้นการใช้เศษวัสดุที่เหลือใช้ในครัวเรือน เพื่อประหยัดในการซื้อวัตถุดิบ ก็คือมันมีเศษขยะที่เหลือใช้จากพลาสติก เราก็เอามาทำภาชนะในการปลูกผักนะคะ แล้วก็ปลูกผักเพื่อให้มีผักที่ปลอดภัยรับประทานในครัวเรือน แล้วก็ยังมีเหลือแบ่งปันในชุมชน เหลือก็ยังขายได้นะคะ ก็ทำให้ชุมชนนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็มีอาหารบริโภคค่ะ ค่ะ กลุ่มพัฒนาสตรีนะคะ มีส่วนสนับสนุนในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีและยั่งยืนด้วยการส่งเสริมให้ความรู้ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการคัดแยกขยะนะคะ ซึ่งชุมชนหมู่สี่อ้อมใหญ่จะเป็นชุมชนเมือง ซึ่งจะมีเศษขยะมาก แล้วก็เหลือใช้ เช่นพวกขวดพลาสติกก็จะคัดแยกมาทำเป็นภาชนะปลูกผักอย่างที่ว่า แล้วก็จะมีการบริโภคอาหาร มีเศษอาหารเหลือทิ้งมากมาย ก็จะสอนให้คนในชุมชนได้ทำเป็นถังรักโลกนะคะ เพื่อเก็บไว้ทำให้มันย่อยสลายและกลายเป็นปุ๋ยชีวภาพ และยังทำเอาปุ๋ยนั้นมาทำเป็น วัสดุที่ผสมดินหรือว่ามาทำให้ดินเกิดสมบูรณ์ปลูกผักให้ในในครัวเรือนได้ และก็ทำให้เกิดรายได้ได้ ก็กลุ่มพัฒนาสตรีหมู่บ้านนะคะ ก็ยังมีส่วนที่จะสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านสังคมนะคะ อย่างเช่น หมู่หมู่บ้านเราก็มีศูนย์เรียนรู้นะคะ ก็ศูนย์เรียนรู้เน้นในการปลูกผัก เพื่อให้คนในชุมชนได้มีความรู้ทำให้คนในชุมชนและในสังคม เกิดความยั่งยืนในทางด้านรายได้ และก็ทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้ ก็จะทำให้เขาสามารถดูแลตัวเองได้ ถ้าหากมีการช่วงวิกฤตถึงขั้นปิดหมู่บ้าน เขาก็ยังสามารถดูแลตัวเองและครอบครัวและชุมชนกันได้ ขอบคุณค่ะ